สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศผูกแขนผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ ฤดูกาลช่วงเดือน
เอาล่ะพี่น้อง
3นะครับเพิ่น
และสำหรับปีใหม่นี้ม่วนกับบ่มีหยัง
ผูกแขนผู้เฒ่านะครับ
มีแต่สคสสิฝากไปถึง
ให้อายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าเป็นโฮมโพมใส่ให้ลูกให้หลานมื้อนี้ก็ผูกแขนมายวันกับพ่อใหญ่โสนะครับ
เพิ่นว่าเด็กๆมาพอสำนี
นะครับก็ได้ละลงมาเมื่อคืนจันร้อยก็มาแล้วล่ะนะครับ มาเบิ่งเพิ่นร้องเพิ่นล่ำอยู่นี่มื้อนี้ก็ยังมีหมอลำคือเก่าอยู่เด้พี่น้องนี่
มิตรที่ดีและทั้งเฮา
อีพอประมวลเพิ่นกำลังล่ำใส่กับหมอแคน
สาวเลยว่าเด็กๆมาขั้นคอนคอนจำจิตเด้อไว้แน่บรรลาม สังขาสังขาราสังขามันที่สังขารนี่ย่อมเป็นของปรุงแต่ง
หมอลำแบบผู้เฒ่านะครับพี่น้องผู้เฒ่าโบราณเพิ่นล่ำใส่แค้นนะครับ
ที่ได้เด้อ ที่ได้ร่วมกันแม่นคะแนนเศร้า
แบบบ้านๆโพนแค้นบักหลายดวงเลยครับทั้งพี่
แต่เฮา
โอ้ยแค้น 3-4 ดวงเลยแค้นเพิ่นเอามานำนะครับพี่น้อง
โอ้ยน้อง
นี่บรรยากาศในงานนะครับผูกแขนพ่อใหญ่ อีพ่อใหญ่โสพ่อใหญ่หมอแคนคือกันนะครับ พอดีทีมงานหมู่พวกเพิ่นก็มาหลายคนนะครับหมอแคน
อะไรไม่วันเลยละพ่อตัว
เพราะ
ละสุขดีสุขมัน
อีพ่อเราเป็นหมอแคนอีแม่ก็เป็นหมอลำ
ขั้นสำหรับปีไม่ขอมีความสุขความเจริญ
นะครับ หมู่พวกเพิ่นก็มาหลายนะครับพี่ทั้งพี่
แต่มาบัดนี้ม้วนจะแต่งทำให้ใช้โยทุกสิ่ง
หมอแคนหมอลำมาตุ่มมาโฮมกันเพิ่นว่าผูกแขนพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ
นอนรับให้ได้เงินหมื่นเด้อเพื่อนเอ้ยนอนตื่นได้เงินแสนแบบนี้มาได้แก้วหมาในโซ่โทษท่าอย่าบ้าพักอันตรายให้สั่งอย่าได้เว้นดอกมาไกล บ่เว้นมือ ก็จะไปคนห้องนี้ไป
ลำอยู่บ่ลำให้ฟังหน่อยเด้อ ครับครับครับ กินข้าวกันบ่ครับครับ
ลาบ่ตัวดอกจอสิไปทางบ่ห่างเหิน
จ้าจ้าจ้า ได้พ่อใหญ่ม่วนลำก่อนเนาะ
ลื่นสมองคอยอยู่ดีสา สาวเอ้ยนะ ขอยกมือบันพันปี
เป็นบรรยากาศอันอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องนะครับเป็นงานน้อยๆผูกแขนผู้เฒ่า นะครับ
น้องลูก อยู่ ยัง โอ้
กินข้าวก่อน
อ่ะต่อ
นี่หมอแคน ของแท้นะอีพ่อใหญ่โสนี่นะครับผู้เพิ่น อันนี้มื้อนี้ได้มาผูกแขนเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เต้ยเต้ยพ่อใหญ่นั่นละวะ
เอา ขอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลำให้ฟังจักหน่อย
อ้าว ทางพุ้นว่าให้ยืนแน่ว่าซั่น ทางพุ้นว่า
ไปไกลเลย ต้องจับแคน แคนได้ไหม ลูบแต่น้ำไก่เพิ่นว่า ก็จับแคนแล้วลืมลูบแคน โอ้ย บักห่า
กำลังเทียบคีย์อยู่ว่าซั่นแล้วว่า
อ๋อ
ลำไปพ่อ ลำไป
เอาล่ะ เพิ่นเดินเกินพระนางเกินเดินสู่เพิ่นเมียเพิ่นในเรื่องนี้ไกลๆ ท่านบ่แม่นของไผข้าเป็นของหมอโสเพิ่นยิ้มมาเด้อ
โอ้ ทางนี้คือเป็นตาแซ่บแต่ผ้านี่เนาะ มียอดบักสะจวดพร้อมเนาะ โอ้ย แม่ยายสี ไม่ แม่ยายติ๊กก็ได้บักกล้วยหอมมาน่ะ หลักซะบ่นี่เนาะ ขาดบ่ได้ โอ้ ของว่างผู้เฒ่า มีหยังได้บักแข้งบักเขือ ลาบซี้น ลาบเป็ด ลาบไก่บ่ ผักกะเดา ปาโธ่ ผักกะเดา เอา แน่พ่อใหญ่ เออ พ่อใหญ่เราอยากเป๊ก เอาให้เราเป๊กนะหั่น เออ เออ
เอาให้เราเป๊กแน่
โอ้ย ของหวานก็มี มาได้ มา มา ให้ผู้เฒ่าได้นี่
เอาคือบ่มา
ของหวาน บ่
บักเขือเปาะ
บักเขือเปาะบ่ใหญ่ เอา กิน กิน มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องกินข้าวเด้อ เพิ่นว่ากินข้าวเช้านำกันว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ผู้เฒ่ากินข้าวก่อน บัดนี้จังสิได้ลำ เพิ่นว่า ถ้าพุ่นหมอลำวันกำลังสิลำ ปัดพระเข็ง โอ้ ครับ ครับ ไป กินข้าว กินข้าว โอ้ ไปให้แม่ยายนางแล้วเอิ้นแล้ว <laughs> มีการหวงพร้อม <laughs> เอากันโลด ผู้เฒ่าว่ากันไปโลด
แม่พี่น้องชาวบ้านหนองคูนสู่ผู้สู่คนเนาะ ตลอดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสู่ผู้สู่คนว่าซั่น ผู้ที่มาผูกแขนในวันทองมื้อนี้ ขอขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ เอาละมันด่วนนะพ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวหลานสาวผูกให้ว่าซั่น แล้วเลยบ่ได้เล่าผู้ใดว่าซั่น บ่ได้ตั้งตนตั้งโต บ่ได้เล่าลูกเล่าหลานหลายคนว่าซั่น โอกาสที่นาทีทองบัดมีสุดหน้าสุดในก็จังสิเว้าใหม่เนาะ มาเดี๋ยวนี้ คุณนายจังว่าสาธุเด้อนางขอยอมือไหว้ประนมก่อนถวยทานนั้นเจอพ่อคุณครูบาอาจารย์ข้าจะยกใส่เก้าพนมไหว้เสียงสาธุเด้อนางสิไหว้ให้เรียกทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดามารดาให้คอยมาสู่คำนั้นเด้อพ่อผู้ข้ารับคืนนี้ คืนนี้ให้เสียงดีตลอด
มาเมื่อไหร่นี่
เข้าตัวลุงคืนนี้แขนกอด เวลาลุกขึ้นพอได้แขนนอนไว้ใน ให้ผู้ชายหลงมักเป็นจนลืมแจ้งนั้น เด้อพ่อยามแสดงหรือเว้าให้เขาดีลงง่าย ลงง่ายให้ข้าหูหลายหลายละเมื่อลำจังซี่ จังซี่ปัญญาก็ให้เรียนไหล ปัญญาก็ให้เรียนไหล สาธุ สาธุ คุณบิดามารดาผู้ข้า ทำให้สู้เนาะ เดี๋ยวนี้คุณนายจังว่านั้นเด้อ พอคันมาดึกมาแล้วดึกมาแล้วสิเดินเล่นเกี่ยวกาย สากละพิกาทองทองเหลี่ยมใจคอ สะสลึกเตอลอยบาลคาถุงนงกระโปรงทรงหลัก ใส่สะเป็นเชิญยิงยิง ใส่โกไปก้อนางเปิดสากฟ้าละวงทรงรองกลางให้เป็นแค้นแค้น เขาถิ่มเริ่มไม่สมัยสิทธิ์แค้น เขาถิ่มเริ่มไม่สมัยสิทธิ์ยาเข้ามาสิทธิ์สิไปคู่ลำวงโคงลำ วงโคงไปเทียมกันเป็นคู่ลำ วงโคงไปเทียมกันเป็นคู่ พี่กับหนูลุกขึ้นมายืนฟ้อนใส่กัน สำคัญละคือวันปีใหม่ สำคัญละคือวันปีใหม่ พวกเราชาวไทยไปช่วยใจกันลำ ศีลธรรมเป็นของดีล้ำเลิศ เชิดเชิดคนช่วยมาลำ จึงจำเป็นเรื่องพัฒนา ว่าถึงเวลาจะหมอแขนขยับเป่า ตัวเจ้าจะนิ่งอยู่ทำไม ตัวเจ้าจะนิ่งอยู่ทำไม ฉันมาฟังไกลๆ สลักไหลกับน้องเองไทย เอ้ย ใส่จะฟ้าเก่งใจเท่า ใจเท่าไปลุงมาป้าแม่เด้อ ผู้แพ้พาดินมากินกล้วย รวยวันมากินเหล้าแม่คง กินให้มันอิ่ม
หางเครื่องไปกินข้าว
มันอิ่ม ว่าท่านอิ่มบอกเลยหมอลำ มาเด้อ มาเด้อ มา มาเด้อแม่บานเอ้ย บะเด้งเอ้ย
นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ
ได้มาผูกแขนมื้อนี้ก็ให้มาร้องมาลำอัดยูทูบนำกันเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ม่วนบ่ ม่วนบ่ม่วนก็ขออภัยเด้อพี่น้อง บ้านหนองคูนของเฮา หรือว่าผู้ฟังติดตามของหลอย ของลูกของหลานผู้ข้า ให้อายุมั่นยืน ให้ได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่ไปตลอดรอดฝั่งเด้อหลอยเอ้ย
ครับผม
และเดี๋ยวนี้คุณนายจังว่าในกาลก่อนละพระเจ้าเกิดมา ในกาลก่อนละพระเจ้าเกิดมากายฟังเอาสาธุมผู้ทวีปตั้งอยู่ขีบพายับสยามอยู่ ต่อมามันหากเกิดลูกลำไปหลายองค์ รวมเข้าก่อนสิฮอดพระเจ้ามีอยู่หลายองค์ เนื่องจากชาติพระองค์ละทวีปก้าวหน้าสีหานุละเป็นพระเจ้าตากาลโลจนาเป็นพระเจ้ายา ศรีสุทโธทนะเป็นนามบิดา นางสีหาวายาอยู่ไทยให้จำไว้แน่อ้ายชื่อแม่คุ้มนั้น ออกตามว่าการบอกสปะวัดการไปเคยเห็นเคยว่าไม่ใช่เว้าลัดมาไปโลดคอยฟัง ชื่อสีธาตุสมหวังยังเย้าไม่ใช่ อันนี้เป็นตอนไม่ค่อยถ้าฟังเอา บอกตามฐานภูมิเนาเกิดอยู่ห่มไม้ธรรมบทผู้ใหญ่เสื้อศาสตร์แนวพราหมณ์มีกันแล้วต้องตามไปทอดบ้านเก่า ตอนพระนางบอกเล่าไปลุมพินีวัน พอไปฮอดวันดีต้นหลังทั้งคู่นั้น แล้วพอเสด็จฝ่าผาดอยู่ในกลางมรรคา จำเป็นพระบุตราเลยเสด็จออกระหว่างกรุงสีบอกเทวทหากัง รัฐาละกวินนาพัดยังกะถูกปาลัดทนทางเมื่อหน้า วันนั้นวิสาขาเดือน